มันรู้สึกว่ามันจะไม่ถึงวะ
ถึงแล้วพี่มันเป็นเนินล่างถึงแล้ว
เขาไง
ตีหนึ่งนี่หว่า วันตีวันตี
ใกล้ๆผมเลยตัวนี้
ตรงไหนวะ บนเหรอ
รู้มองไม่ทันวะเพื่อน
โอ้โหพี่มาลงเยอะ
โอ้โหตรงกูยัดแม่งเอ้ยมันมาไงวะ ไม่มีปืนอีกแล้ววะ
ไทยแลนด์ไดอีสานเนี่ยรอบนึงเพื่อน
เออเดี๋ยวรอรอ คูณแปดกูต้องเอาคืนไปด้วยเพื่อน
ขอบคุณแปดพี่ไปเหรอ
เออกูมีคูณแปดกับกระเป๋าอ่ะไม่มีปืนพ่อมึง
รู้ยัดแม่แม่เสียใจยิงมึงกูบอกให้ ภาพมึงยัดให้เลย
ลงมาไม่เจอปืนไอ้เหี้ย รอบนี้แล้วเหรอ
เอาไหนยิงไม่ได้นะพี่
ตรงบ้านที่พี่ mark เลยครับ
ไปเสร็จเลย
ที่พี่ลงเลยอะ ล่าสุดนะ
เดินหน่อยปะ
สอง
ตายตายตายเลยพี่
First blood.
เป็นเกมก่อน
มันปลาอยู่ในศพพี่เทนมีเอ็มสี่เขียวด้วยพี่อยู่ข้างบน
เรื่องเรื่องมียาปะ ตกไปอยู่ไหนวะคน
ข้างบนพี่ข้างบนครับข้างบนชั้นสอง
สองไง
มีคนลงอีกนะพี่
มีอีกมีอีก
Border control acquired. Molotov trap acquired.
ไปตึกตึกบนหัวผมมาพี่
สองไหนวะ
ชั้นสองระเบียงพี่
อ๋อโอเค
Survival bonus.
Home ground mountains acquired.
หน้าตึกมีเลยพี่พล หน้าเหรอพี่พล ข้ามถนนหน้าบ้าน
เอานะครับผม คุณในบ้านมีอีกปะ
บ้านน็อกอะ ไปจังอะ
Kill bonus.
ระเบิดไว้พี่
หมดแล้วปะ
แล้วน็อกอะน็อกอยู่พี่หน้าเหลือตัวท้ายอะตีนี้ไปสามแล้วอะ ไปเจอละ
เดี๋ยวต่อ
โรตี้นี่
เดี๋ยวพี่เดียวกันเลยตายเลยอะ
ตายเลยพี่มันตายเลย
อัปเกรด requirement
ตายพี่
อ่าป่าป่าป่าลองลองลอง พี่แค่เคยลองเลย เอฟ สองพันแล้วพี่รู้สึกมันยิงไม่ค่อยตาย
แรงแล้วกว่า
จะช็อตด้วยว่ะพี่
อืมพอยิงแล้วมันไม่ตายดิเพื่อน
ใช่ผมว่าจะช็อต
แล้วมันก็เล่นไม่ใช่เหรอที่กูยิงแล้วมันไม่ตายอ่ะแบบแบ็คนึงเต็มเต็มมายิงอัดใส่ใส่มันไม่ตายอ่ะ มันไม่เจ็บไม่บ้ามันหันมาสวนกูด้วยอ่ะ แบบไปแล้วปืนกูต้องเวลห้าเฮีย
ถ้ามีคูณสี่เก็บไว้หน่อยนะพี่
อาจจะเล่นปืนเคาะเหรอ
ไม่ใช่พี่ใส่ขอบคูณสี่อะ
อ๋อ
ที่มีคนอยู่บนหัวเรา น้องคนหัว
สองดูหีอ่ะ
ข้างบนเหรอ
ใช่พี่คนหัว
พีเอฟโฟสี่ดาวไอ้กุม บ้านชั้นสองกุม
ตามไป
หรือเปล่า
ไปไปไป บนหัวเรา
เอ็ม
มาร์คมาร์คได้มาร์ค
แล้วแล้วแล้ว
เราได้ ขึ้นไปดำน้ำได้นะ
สบายนะกู
อ่าได้เลย
อะไรขึ้นเปล่า
ไปเลยเพื่อน
เป็นบ้านหน้าเรา
เด็กมึงไม่เห็นตัวไว้ควาย เอ็ดวิน
ไอ้นอกนอกบ้านนอกบ้านหลังพวกมึงหลังพวกมึง อะไรนะ
ไว้เอ็ดวินตาย
Kill bonus.
เอาไปแดก อะไรเต็มชุด
Ultimate acquired.
อีแบงค์มันจะตายแล้วเธอยิงอีแบงค์สิ
อีแบงค์พ่อมาสิ
เธอยิงมันดิเธอไม่เห็นเหรอเลือดมันเหลือนิดเดียวอ่ะ
อ่ะเย็ดแม่อ่ะอ่ะ
ไอ้พี่มีรถขับ ไปไกลแล้วขับไปไกลแล้ว
เนี่ยมึงนี่เขาอยากโดนด่านะ เพราะมันเหมือนมันออกไม่จอดมันลงมา
เธอดูดิอีแบงค์มันเติมเลือดแล้ว
ตีเดียวกันตีเดียวกันฆ่าไม่ได้เพื่อนเธอ
ศัตรูที่เลวร้ายที่สุดก็คือศัตรูพวกเดียวกันเองเนี่ยแหละ
เฮ้ยมีคนนี้
ไม่เคยมีเฮ้ย
เฮ้ยหุบปากดิไอ้แม่เย็ด
คนอยู่มาร์คหนึ่ง
เฮ้ยใครมีใครมีช็อกโกแลตบ้างวะ
ให้มาขับรถเลย
ช็อกโกแลตแดงอะ
เอาสีอะไรพี่
แดงแดงให้ใครระดับได้ใครระดับก็ได้
Heartbeat sensor acquired.
อะไรทิ้งอะไรพี่
แดงมากขอเลย
เฮ้ยมันจอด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 
จอดไหนจอดมาร์คหนึ่งเหรอพี่จอดไหน
นี่นที่ mark mark พี่สองสี่หนึ่งเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าเธอฆ่าอีแบงค์นะเว้ยเธอจะ
ขึ้นแล้วไหม
มาขึ้นเลยพี่ผมรับไปด้วยรับไปด้วยรับรับไปด้วยรับไปด้วย
ได้การชื่นชมจากฝ่ายตรงข้ามด้วยนะเว้ย
หมออีเหี้ยนี่หุบปากดิ
ไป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 เอ้ย
มันโดดอยู่ข้างในพี่
อ่ะไปไปไป
mark ที่กู mark ก็ไม่เห็นจริงๆแล้วนะ
Survival bonus.
อันหนึ่งมัน
Projectile tracking acquired.
ไปมายัดเลยนะบน
เอาพี่
ขวามือบน
Personal supplies has arrived.
ประมาณเดี๋ยวมึง
ยังไม่เจอกันเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย speed bar เต็มเลยว่ะเก็บไปดิ
ไม่ใครยิงกูอ่ะ
ใครยิงอ่ะ
ไอ้แบงค์อีเปล่า
บนเขาบนเขา
เจอแล้วเจอแล้ว
เร็ว
ยังมายังยังไปด้วย
มาเร็ว
เอ้ยหลบไม่ทัน
ไปไป ไหนกลม
มีเดี๋ยวมีข้างบนเขาบนเขานี้
อะไรอ่ะ
นอกวงนอกวงนอกวงข้างหลังนอกวงหลัง
บนเขานี้บนเขามั้งหนึ่ง
รอมึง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 
ดึงเพื่อนอยู่ดึงเพื่อนอยู่ยัดแม่งยิงหลังกูไอ้เหี้ยหมาลำเก่า
เอออีแบงค์ไม่หมา
แม่ยิง
ตามเสียง
ต้องกัด
ควายกู
ปืนเลยตามเสียงปืนเลย
แต่มันเจ็บหรือว่ามันโดนมันโดนมันน็อก
ยิงควายกูเหรอยัดแม่ ไอ้วะ
ขวาขวาขวาหน่อยพี่ แถวนี้แหละปลายขอบวงแถวนี้แหละ
ไปหน้ากูเหี้ย
นี่ไงเห็นปะพี่พี่
เฮ้ย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เฮ้ย
อืมทะลึ่ง
เจ็บแล้วเจ็บ
มาหี
ได้ชุบได้พี่ชุบผมได้
เข้าไป
กูตัวกู
ลงเองใช่ปะ
ไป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 เลย
ตาย ไงล่ะไม่ยอมฆ่าแบงค์ตัวเองตาย
เฮ้ย
ไม่คิดว่าผัวมึงโง่มึงเหรอไอ้แม่เย็ด
เฮ้ยต้องกูแอบอยู่เพื่อนแอบอยู่ข้างบนหัวเฮ้ยยิงก่อนดิยิงก่อน
งูปากดิ
หน้ากูนะกูข้างหลังมันจะยิงตัวหลังมึงตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ มาสิ ตรงนี้
เจ็บเจ็บเจ็บพี่บังเจ็บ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 
ตามพี่บอล ได้จะมากอยู่นะ ตามก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงกูเลย เฮ้ยไปแล้วบนหัวแบงค์ยิงขวา บนหัวแบงค์บนหัวเงยหน้าข้างบนอีกแบงค์
เนี่ยแบงค์ทำไมมึงโง่จังวะ
มองขึ้นมาซ้ายแบงค์เพื่อนมองขึ้นมาซ้ายโอ้โห
เดี๋ยวมาดิเหรอ
บนหัวมึงเลยอ่ะมึงมึงมองตรงๆไปแล้วมึง
มึงแค่เงยอ่ะมึงเงยไม่เป็นหรอกควาย
แม่แด มาขึ้นรถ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  เออเราเคยกูขับล้อให้ไปมึงเล่นไปวิ่งไป
แบงค์โคตรโง่เลยเธอมาอยู่ทีมเดียวกับมันทำไมวะ
เย็ดแม่มึงทั้งผัวทั้งเมียตัวโง่เลยหน้านางหี
อ่า
ไอ้แม่เย็ด
ถ้าเธออยู่ฝั่งตรงข้ามมันเธอชนะไปแล้วตีเนี่ย
เฮ้ยลืมชุบกูไปเลยเพื่อน
เย็ดแม่ที่กูมาดึงควายพวกเหี้ยนี่เย็ดแม่ยังปากเรียกกูอีก ติดครัวเลยเนี่ย
แค่แค่กด ดับเบิลยู อะเงยอะเงยขึ้นไปอะโง่
พี่พลไอ้เหี้ยที่ยี่สิบเซนติเมตรพี่ฆ่าไปไม่ใช่หรอมันพี่ตักพี่มาตรงไหนอะมันชุบเพื่อนนั่นแหละ
ซุปเปอร์ไง
ถ้าพี่ดูอยู่ฝั่งตรงข้ามปะ
เย็ดแม่ยิงเยอะของไม่ได้เก็บเลยสัตว์
เฮ้ยมียาป้ายเกลือ
เมเมเมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่มาร์คมาใส่ตัวมาใส่ตัวให้เจ็บมาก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  มาโดนมาโดนพี่เอาปืนตอร์ปิโดยิงใส่ ห้าสิบสอง
น้องน้องพี่น้อง
หน้าผมตัวนึง
อ่าเฮียนั่นแหละแล้วก็อีกตัวหนึ่งมาร์คกูม
หน้าผม หน้าผมหน้าผม
ไม่ไม่
เล่นก่อนเลยผมดึงให้ผมดึงให้
มาร์คกูมเนี้ย
ดูอยู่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 
ไอ้กูมเสร็จปุ๊บมึงดึงไอ้เทนนะ
ตรงไหนพี่
เอ บี อาร์ ป่ะ
มีมีเพื่อนมีทางกลับบ้านเอาก่อนเดี๋ยว
เอ้ยไม่ไม่มีมีมี
เออตายกูตาย
ไอ้มึงจะเอายาไหมจะกลัวเอาไหมหรือว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอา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 ไปเลย
ไอ้มึงขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถไอ้เทนมาขึ้นรถ
เอ๊ะกระสุนเขียวหมดว่ะพี่ผมต้องไปเอาต้องไปเก็บศพอะเก็บ
ไปขึ้น
ถ้า
ศพแล้วนะ
รถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เก็บได้แบ่งแบ่งพี่ได้คนแบ่งพี่ได้คน
เก็บศพไปที่นี่ยังไงเก็บอะไรใช่ป่ะ
แล้วกูขอเก็บปืนก่อนได้ป่ะกล่องกล่องสายได้ป่ะขอไปด้วย
อ่าไปเก็บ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 เออไปเก็บไปเก็บเร็ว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  มี defense bar ไว้กลุ่มไอ้เทนมี defense bar ป่ะ
มีมีผมมีผม
ไม่มีไม่มีไม่มี
กระสุนเขียวหมดอะพี่บังมีปะ
นี่แบ่งได้กูไปพลนะ
เอาไงพี่
เอาแล้วพล
ยิงไม่ได้เก็บเลยเฮีย
เฮ้ยหน้าบ้านบ้านนี้มีนะพี่ผมล็อก
เข้าวงได้ป่ะกูโดนวงว่ะเพื่อนไอเทนกูไปก่อนนะ
Survival bonus.
ใครมีนิวเคลียร์ติดแต่บ้านนี้ได้นะ
เอาพี่
เดี๋ยวแม่เยอะ
ไอ้
Cover fire right acquired.
จะฟาร์มนานแล้ว
ยังน่าติดแต่ผมได้
เอาหนึ่งมีใช่ปะ
ไหนบ้านไหน
แล้วลองพี่เจนเจนเจน
เล่นได้เล่นได้พลล้อมอยู่
ไปชิดได้ชิดได้พี่ชิดได้ชิดได้
ไม่พี่ยันติเข้าให้เลย ปะ เชื่อ
เต้นเต้นทำทำบ้านทำ เกมใหม่เกมใหม่เกมใหม่
เกมโคตรเหมือนพับจี
Tactical drone detected.
เฮ้ยมีมีตัวนึงมีตัวนึงตามไปแล้วเฮ้ย หลังมันหลังมาที่
บ้านอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนะบ้าน
ได้
กระสุนไม่ได้ชักไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นขวาครับไอ้แบงค์
ผมแบบ
แม่เฮียเขาก็พูดอย่างเดียวภูเห็นแม่งพูดอย่างเดียวพ่อมึงตาย
แม่เยอะจังวะ
ถ้ากระสุนชักมันตายไปแล้วเหี้ย
บ้านเลยพี่ บ้านเลยพี่พี่เป็นผมมาร์คตัวให้ กับผมสองตัวกับผมสองตัวเลย อ่า บ้านผมสองตัวนะ
ดูแล้ว
มีตัวมีตัวมีตัว
มีตัวมีตัว
กระสุนนะพี่
หน้าหีนี่เย็ดแม่นี่ไงตอนนี้เป็นควายตอนตายเป็นโค้ชหน้า
แต่วันเนี้ยใส่ อ่า
ไปยืนให้มันยิงทำไมวะ
หี ไปพวกกูบวกกันอยู่แม่งพูดคุยด้วยแม่เย็ด
เห็นไหม
อืม
กู
ไอ้แม่งเหมือนเหมือนเหมือนพ่อมึงอะ
กูกูเช็คตำแหน่งกูเช็คตำแหน่งทุกอย่างว่าชาร์จซ้ายสองตีชาร์จขวาตีหนึ่งข้างหลังมาก็โดนยิงตุยหลังตายหมด
โทษนะแล้วมึงจะมีมึงไว้หาพ่อมึงเหรอถ้า
เธอ
ไปทุก
มีไว้แค่ยืน
ก็กู
ทาง
แค่ตำแหน่งอะ
ก็ไปเก็บ airdrop อยู่
เธอเดินไปให้มันยิงฉันดูอยู่
เนี่ยควายมันก็ทั้งหมดทั้งเมียไอ้หน้าเฮียเอา
เมื่อกี้เลยมันอยู่ตรงประตูเธอเดินไปตรงประตูให้มันยิง
ไม่ต้องเสือก ไอ้เฮีย
แล้วเธอจะยิงสู้มันแต่เป้าเธอนิ่งกว่าฉันดูอยู่
หามึงเหรอ ไม่ต้องเสือก อีเหี้ย
ไปนอนก่อนเขาดีกว่าไป อย่าไปเล่นกับอีแบงค์เลยมันอ่อน
ไรแท้ตามหัวไปนอนเฮียอยากเล่นเกมเฮียกะโหลก โอ้เสียไอ้เฮียโดนเมียกลับมานอน
ตัวที่นี่แม่งก็จะ มันอ่อนเลยตัวสโมกอะสัส
มึงมัวแต่ฟาร์มไปในหัวควย
ก็กูไม่มีของไอ้เหี้ย
ก็บอกให้มาเก็บในโต๊ะ
ก็กูมาอยู่ไอ้ควาย
เจ็ดแม่ฟาร์มเก่งนักไอ้เฮียแล้วจะ
เป็นยังไงบ้าง
airdrop พ่อมึงสิ airdrop เก็บเก่งนักไอ้แม่เย็ดไอ้เฮียเขาเก็บขายของเก่าเหรอเก็บจังเลย
กูบอกกูกูว่ากูหมอแต่ตัวนี้เลยว่า teleport มากกว่าวะ
มึงไม่บอกอาการเก็บของอ่ะเพื่อนได้ป่ะแบบว่าหยุดแบบว่าหยุดเก็บของได้ไหม อืม ไม่ได้เฮีย
ถ้านับตอนนี้ก็ไปดึงมึงแล้ว
ถามเนี่ย แม่ไอ้นี่กูไปยุบมึง
<laughs>
แล้วควักปืนยังไง ควักปืนตัวไหน
โอ้ไอ้หน้า
The game will begin shortly.
หีปกติตัวเองเล่นก็เฮียพอแล้วเอาเมียมาเล่นดิ
เอ้าไหนอะ
เออ
เล่นให้เธอดูมา
แม่หัวควยจริงๆไม่ต้องเดือกลงไปแม่เย็ด
กด เอาปืนตรงไหน กดเอาปืนตรงไหน
ทั้งหมดทั้งเมียออกไปทั้งคู่ไป
ไอ้
อ่ะต้องเก็บของก่อนเหรอไม่มีไม่มีให้ควักมาเลยเหรอ
ไม่ออกไปทั้งผัวทั้งเมียออกไปทั้งคู่ไป
แล้วให้วิ่งไปทางไหนอะบอก
ออกไป
มันต้องวิ่งไปตรงไหน
ออกไปเลย
เอาก่อนแล้วบินมาไปเลย
แล้ววิ่งไปทางไหนออกไปออกไปเลย
ต้องเดี๋ยว
ลายเครื่องบินเฮี้ยจังวะเฮ็ดแค่
เฮ้ย military base
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราอยู่นี่
พวกมันพวกมันจะลงตรงนี้
Military base ก็แต่ตรงนี้ต้องลงใกล้หน่อยใช่วะไม่ไม่ไม่ถึงแค่ผล
นี่ mark แล้วเดี๋ยวมันจะลงเองเหรอ
ถึงพี่
โดดเอง
เหรอ
ถึง
เฮ้ย เครื่องบินมายังไง
ถ้าเมื่อกี้เราชักส่วน เอ็มพี
อัพแล้วเหรอ
ห้า จะได้ส่วนนะ
อัพแล้วเหรอเครื่องบินอะ
แต่เมื่อกี้
Landing zone scan acquired.
ต้องโหลดตัวไหนเธอ
กาเอสอัปเกตอะควาย
ตอนตรง
ใกล้ก่อนเนาะ
มาได้ทับมือทับมาหนึ่งทับหนึ่งอะไรกระโดดกด F
F
แล้วก็กระโดดค้าง
หนึ่งเหรอ
เออต่อเดี๋ยวบอกให้โดดกระโดด
แล้วกด F แล้วกดอะไรคะนะ
F แล้วก็ W ค้าง
ก็ W
กลางเฮียอะไรออกไปไอ้แม่เย็ดทั้งผัวทั้งเมีย
ยังอ่ะ
เดี๋ยวไปเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ออกไป
ดูล้อไปเลยดูล้อไปเลย
F เหรอ
โดด
เธอไปเปิดให้แม่เขาดิเดี๋ยวเขาเล่นให้เธอเอง
เดี๋ยวไปกดไป
ออกไปออกไป
ไม่เธอเชื่อใจเขาดิ
ออกไปไม่ออกไปถ้าผัวทั้งเมียออกไป
เขาเล่นได้
ออกไปทั้งคู่ไอ้แม่เย็ดไม่ต้องมีใครเล่นนะผัวเมียคู่เฮียเดี๋ยวออกไป
โอ้เฮียแล้วพี่
นี่
เออเอาไป
ไปทางไหน
สีม่วงสีม่วงหายไป
บอกว่าไปเปิดให้แม่กูไง
ฮะ
ออกไปทั้งผัวทั้งเมียออกไปสัตว์ทั้งคู่ออกไป
ไหนวะสี่อยู่ไหนวะสี่เฮ้ยไป
มีคนลงว่ะไอ้โกม
ทันปะวะพี่ไปขวาดีกว่าวะ
แล้ว
เอาตึกเราวะพี่โอ้
ต้องเก็บของใช่ป่ะ
เฮ้ยทันนะโกม
เฮ้ยทันได้ตึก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 
เราทัน
ทันทัน
เธอเขากำลัง
ไปสีม่วงไปสีม่วง
นี่ไงกูกำลังไปสีม่วงไม่เห็นเหรอ
โอ้ยเอาสิบรอบมาแล้ว
ถนนเลย
แล้วเราเก็บของตรงไหนเธอ
อุ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ย เธอโดดลงได้เลยปะ
มันหมดลูกดอกหมดกระสุนหมดกระสุน
ได้ปะ
ไว้หน้าหี
โดดตายปะ
แม่โง่นะ
ตายนี่หว่า
หันมาขวาข้ามมาขวาข้ามมาฝั่งผมข้ามมาอีกข้ามมาอีกเออเออ
ขาหักปะเนี่ย
หายแล้ว
เออข้ามมาข้ามมา
อะไรอ่ะ เธอบอกโดดลงได้ไหมหรอ
อะไรกู
แล้วไปเก็บของตรงไหนวะเธอ
เก็บอะไรตอนนี้เธอน็อกอยู่ก็รอเพื่อนมาดึง
เอา
เอาพ่อมึงเอาตายไส้แม่เย็ดเดี๋ยวพี่ตามแม่งด้วย แต่ไม่ตาย
เธออันนี้เราต้องรอเพื่อนเหรอ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเดี๋ยวกูจะวิ่งไปซ้ำมึงไอ้เหี้ย ตายไส้เหี้ย
ลงขาเอง
เออแต่ตายหาไปไส้เหี้ยไป
เจ็บพี่ ไม่ตายว่ะ
เห็นป่ะไอพลก็เจ็บอีเหี้ยมึงก็ช่วยเพื่อนดิควายเล่นอยู่ทีมเดียวกันมึงไม่ช่วยเพื่อนมึงจะช่วยใคร
ปาเขาปาเขาปาปา
ไหนพี่วน
ไอสัตว์
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยมึงเลยตายไส้เหี้ย
มึงอยู่นอกอยู่นอกกำแพงนอกกำแพงนอก
ทำไมพี่ทำมาทำนี้
ทำให้ทำให้พี่ทำให้ผล
คันมาน้องคันไปคันน้องคันไป
เธอไอแบงค์มันไม่ช่วยฉันอะ
ยาบ้ากลุ่ม
ดึงมาพี่
มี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 
ไอแบงค์มันไม่ยอมช่วยเราอะ
พี่ก็มียาพี่ก็มียา
ไปพี่
ให้มึงดึงกูดิ
ไปตายเลยตายไปเลยตายไปเลยถูกต้องแล้ว ตอนจังหวะนี้แหละแม่เย็ด
ตายอีกแล้วไอ้เหี้ยกู
ไม่น่าพูดไม่น่า เฮ้ย
จำไม่ได้แบงค์ไม่ดึงกูอ่ะ
เฮ้ยบอลพี่เจอเอาดึงเอาดึง
พ่อพี่
ไปน้อง ใครยิงกูวะ
หน้าต่างอะ
ไปแบงค์หน้าต่างหน้าต่างใกล้ใกล้เลย
อะไร
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
อ้าว
ไอ้หน้าหีนะให้เมียเล่นไหนแม่เย็ด ไอ้เหี้ยหน้าหีปกติตัวเองเล่นก็เย็ดแม่ก็มาช้าอยู่แล้วเมียเล่นเย็ดแม่พ่อมันตาย
จะฝึกตัวเป็นเกมเมอร์ไง
อะไรใหญ่ ฝึกตัวเองก่อนไหมไอ้หน้าหีเอาไหม
Survival bonus.
ไอ้เหี้ย เย็ดแม่เก่งเหลือเกินนะไอ้หน้าหีอยากให้คนอื่นฝึก
โอ้ยทัพเตอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะเอาก่อนจริงละจริงละจริงละ ตั้งใจเล่นแล้วมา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 ลืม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 ก่อน reset reset มา
เหี้ยจริงๆ
ลืมทุกอย่างที่ผ่านมาก่อนพี่ลืมทุกอย่างเลย
นี่ยำจริงๆยังไม่จะสี่โมงเย็น
เรามาเริ่มกันใหม่เรามาเริ่มใหม่
แล้วก็ไม่เดินต่างกับเรียน
อยู่แล้วพ่อมึงตาย
เรามาเริ่มกันใหม่เรามาเริ่มกันใหม่
โอ้ยจะสั่ง
รอบคัดเลือกจะเริ่มอีกสี่นาทีเอ้ยสี่ชั่วโมงไว้กลุ่ม
จะได้โอนเงินให้เขา
ไปดูโออ่ะพวกมึงไปพวกพวกจะเล่นก็ไปลองกดดูดิ ได้ตังค์เลยเว้ย
เข้ามา
เออร้านแต่ไม่ไม่
มันเป็นทีพีไหนอะพี่
โอ้ยเหี้ยปัญหาแม่งสี่โมงเย็นแล้วคุยเอ้ย